สำบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคย พี่น้องก็มาชม ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ
กินตำซั่วตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย คิดอยากอีกแล้วพี่น้อง
อบซี่โครงหมู
แบบบ้านเฮานะพี่น้อง ตำใส่หัวหอย โอ้ย บักหลายพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าย แล่นออกแล้ว
โอ้ แสบตาพี่น้องเอ้ย
ตำซั่ว
ผักเฮากับผักกาดพี่น้อง มาพี่น้องมา
เลย วันนี้บ่มีหมากกระถิน เหลื่อมตาต่อยบ่ได้ โอ้ย บ่ได้ตัดข้าวปุ้น นี่สิ มึงก็ไม่เอามึง ใส่หัวหอยตามเคย
จริงเหรอ
หลับปุด หลับปุด ครึ้มคือเพิ่นสิลงเนาะ มันแรงลงบ่วะ เราสิไปทางไหนอยู่เขาคาทางนั้น
ข้ากับข้าวนั่นนั่งนอก ข้าไปว่ามันก็คือ
นี่บอกเขาคา
ไปนั่งไปนั่งนอนเลย แต่ว่าเราเข้าคาเนี่ย เราเตรียมรับนั่งเนาะ ตอนเช้า เป็นเพื่อนยังบ่ขึ้น บอกเลยตายมา บืนเองไม่ได้ ไม่ลงไปหาคนหลายแม่น
แล้วขอเช็ดจะไปทางใด เห็นเขาเจ้าลงรถค่ะ ลงขึ้นพี้แล้วเนาะ ค่อยไปทางนี้บ่
นาที มันแข็งมา ให้มันแกล้งให้นะ มันไปทาง มันแกล้งบ่ค้าบ่หยัง ขึ้นทางนี้ยากนะเนี่ย ทางนี้บ่ค้าแล้ว
เต็มจานอันนี้ สิได้ลงมาเข้าโรงเรียนพี่อีหลีบ่น่ะ
มันก็ว่าไม่ถูก แล้วตาเท่านั้น
หาเขาส่งมาบ่
เออ ก็สิปลดมา แม่นบ่
ก็ได้ทางนั้นเพิ่นส่งมานำ
เขาบอกเขาเสียมา เขาพี่
กันแต่ว่ามีแต่น้อยน้อยเรือนสิบ่ได้เนาะ <laughs> บ่ได้หลายคน ผิดนะ จำ คนขึ้นคนลง คนโตคนต่างนะ งานเขาเจ้าแล้ว
ลำบากก็ค่อย ตอนมาก็สิค่อยนะ
ป.4 ป.5 ไปพุ้น
มาถึงฮอดแล้ว ให้มันฮอดแล้ว เอาสอน ป.5 แล้ว มันฮอดแล้ว ฮะ จังบ่แลน จังบ่ได้ยาก
เอามันแต่ ป.1 <coughs> ป.1 ป.3 บ่ สอน
มันนวลมัน
รักนะ งามอยู่ลุ่ม
สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ พี่น้องเข้ามาชม ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ขอขอบใจหลายพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง